เราเริ่มต้นด้วยประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเรื่องแผ่นดินไหวบริเวณประเทศพม่าแต่ส่งผลกระทบมาถึงไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนแล้วก็ลามมาถึง บางรัก
อืม
แถวประตูน้ำแถวพระรามสี่นะฮะ ประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เมื่อวันที่ 24 มีนาคมก็คือวันนี้นะครับตอน 2:55 นาทีได้เกิดแผ่นดินไหวมีศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณประเทศพม่า ที่ละติจูด 20.87 องศาเหนือลองจิจูดนะครับ 99.91 องศาตะวันออกความลึก 10 กิโลเมตรขนาด 6.7 ตามมาตราริกเตอร์ ห่างจากทางเหนืออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายประมาณ 56 กิโลเมตรในเบื้องต้นรู้สึกสั่นไหวได้ในหลายจังหวัดทางภาคเหนือแล้วก็ในกรุงเทพนะครับรายงานเข้ามาว่าทั้งเชียงใหม่เชียงรายนะครับเชียงรายในโดยเฉพาะอำเภอแม่สายแม่จันเชียงแสนแม่ฟ้าหลวงอำเภอเมืองรู้สึกได้อย่างชัดเจน
ครับ
นะฮะ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มี นอกเหนือจากจังหวัดเชียงรายนะครับมีเชียงใหม่เชียงรายใช่ไหมฮะพะเยาน่านลำพูน
ครับ
สุโขทัยนี่ก็รู้สึกได้นะครับในกรุงเทพมหานครเองเนี่ยนะฮะหลายคนที่ทำงานอยู่ในตึกสูง
ครับ
ก็รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนครั้งนี้ได้เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องนี้กันนะครับสอบถามเรื่องนี้จากทางท่านผู้อำนวยการส่วนเฝ้าระวังแผ่นดินไหวและสึนามินะครับท่านผอ.บุรินทร์เวชบันเทิงอยู่ในสายนะครับผอ.บุรินทร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผอ.ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ยจุดศูนย์กลางอยู่ที่พม่าใช่ไหมฮะ
ครับจุดศูนย์กลางอยู่ในประเทศพม่านะครับแผ่นไทยนะครับก็ทิศทางก็อยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะครับ
ครับ
ทราบข่าวมาหลายอำเภอในจังหวัดเชียงรายซึ่งอยู่ใกล้ๆกับศูนย์กลางแผ่นดินไหวนั้นก็ ค่อนข้างจะมีความรู้สึกสั่นสะเทือนที่รุนแรงนะครับ
ครับ
ครับขนาดนี้ยืนยันใช่ไหมฮะว่า 6.7 ริกเตอร์
ครับยังยืนยันอยู่ที่ขนาดเดิมครับ
ครับ
แล้วก็ปัจจุบันนี้เราตรวจสอบแล้วพบว่าเมื่อเวลา 3 ทุ่มนะครับ23 นาทีนี้ก็มีแผ่นดินไหวที่เป็นเราเรียกว่า aftershock เนี่ยตามมาขนาด5ริกเตอร์ครับ
แล้วเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยได้มีการส่งสัญญาณเตือนประชาชน ในบริเวณที่ได้รับผลกระทบยังไงบ้างหรือเปล่าครับผอ.ครับ
คือโดยปกติลักษณะของการแจ้งข่าวแผ่นดินไหวเราก็ส่งในลักษณะที่ผ่านสื่อมวลชนนะครับแล้วก็
ครับ
ส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ พูดในแง่ของแผ่นดินไหวเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถที่จะเตือนล่วงหน้าได้นะครับอาจจะไม่เหมือนกับในกรณีของที่เกิดสึนามินะครับ
ครับ ครับของไทยเองเนี่ยทางตอนเหนือที่ติดกับพม่าเนี่ยนะแรงสั่นไหวเนี่ยกินพื้นที่ไปกี่จังหวัดครับผอ.ฮะ
เข้าใจว่าในภาคเหนือเกือบทั้งหมดนะครับจะได้รับความสั่นสะเทือนที่รุนแรงนะครับเพราะว่าระดับขนาดเกิน 6.5 ริกเตอร์ขึ้นไปเนี่ยบริเวณใกล้ศูนย์กลางนะครับก็น่าจะมีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ครับครับ
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยแผ่นดินไหวระดับนี้ 6.7 ริกเตอร์เนี่ยนะฮะผลที่จะตามมาพวก
ครับผม
after shock อะไรต่างๆจะเกิดขึ้นไหมครับผอ.ฮะ
ครับโดยปกติแล้วถ้าเป็น 6.7 ริกเตอร์เนี่ยนะครับก็จะมีแผ่นดินไหวระดับที่ต่ำลงมาจะเป็นระดับ 6 ระดับ 5 ซึ่งตอนนี้ก็ได้เกิดขึ้นมา 1 ครั้งแล้วในระดับ 5 ริกเตอร์นะครับแต่ก็เพียงจะทำให้ผู้คนที่อยู่ใกล้ๆศูนย์กลางนั้นรู้สึกถึงความสั่นไหวเท่านั้นนะครับความเสียหายก็ยังไม่เกิดแต่ตัว main shock เองที่เป็นขนาดระดับ 6.7 ริกเตอร์นั้นนะเข้าใจว่าหลายแห่งในจังหวัดในภาคเหนือโดยเฉพาะที่เชียงรายเนี่ยน่าจะมีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะอาคารบ้านเรือนที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับกับ พวกปูชนียสถานอย่างเช่นเจดีย์หรือว่าวัดวาอารามที่ค่อนข้างจะเก่าแล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงก็อาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นครับ
ครับ
ครับครับ
ผอ.พอจะมีคำเตือนเป็นเบื้องต้นอะไรสำหรับประชาชนในพื้นที่ บริเวณนั้นไหมฮะในช่วงนี้
ครับในช่วงนี้นะครับ main shock ก็ได้ผ่านไปแล้วนะครับความสั่นสะเทือนก็อยู่ในระดับที่ ตอนนี้แม้ว่ายังไม่ได้รับรายงานความเสียหายแต่ก็คาดว่าน่าจะมีบ้างนะครับก็ขอให้ประชาชนอย่าได้ตื่นตระหนกนะครับขนาดแผ่นดินไหวที่ตามมา aftershock นี้ก็จะเป็นแผ่นดินไหวที่มีขนาดลดลงมานะครับก็จะไม่มีความเสียหายมากกว่าขนาด 6.7 ริกเตอร์ครับ
ครับครับแผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ยเกี่ยวข้องหรือว่าเป็นผลมาจากแผ่นดินไหวแล้วก็สึนามิซึ่งเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นไหมฮะ
คงเป็นลักษณะการเกิดที่แตกต่างกันนะครับ
ครับ
อย่างของที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะเกิดจากลักษณะของการที่แผ่นเปลือกโลกเนี่ยวิ่งเข้าชนกันนะครับ
ครับ
ลักษณะของแผ่นดินไหวที่เกิดที่ตอนเหนือของเชียงรายนั้นเกิดจากรอยเลื่อนมีพลังใน นะครับซึ่งก็ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นชื่อรอยเลื่อนอะไรนะครับ
ครับเป็นรอยเลื่อนที่มีพลังในพม่าแต่ว่าทางตอนเหนือของเราเองก็มีรอยเลื่อนอยู่หลายรอยเช่นเดียวกันจะได้รับผลกระทบด้วยไหมฮะ
ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนตรงนี้นะครับรอยเลื่อนสุดในแถวๆจังหวัดเชียงรายก็มีเหมือนกันอย่างเป็นรอยเลื่อนแม่จัน หรือที่เขาเรียกว่ารอยเลื่อนเชียงแสนนะครับ นั้นแต่ความการได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ยมันจะคงไม่มีใครทราบครับ
ครับรอยเลื่อนแม่จันกับรอยเลื่อนที่เกิดแผ่นดินไหวในพม่าในครั้งนี้มันเป็นแนวเดียวกันหรือเปล่าครับผอ.
ครับ น่าจะเป็นแนวที่ขนานกันอยู่นะครับแต่เป็นคนละแนวกันครับ
ครับ
ครับครับ
ก็คงจะต้องจับตามองกัน นะครับในช่วงนี้เพราะว่า
ครับ
after shock อย่างที่บอกนะครับความเป็นไปได้ที่จะเกิด after shock นะครับผอ.บอกว่าเกิดไปแล้วครั้งหนึ่งจะมีอีกไหมฮะผอ.ฮะ
ต้องมีครับเป็นระดับ ที่ต่ำลงมาจะเป็นระดับ4ระดับ3นะครับ
อ๋อก็จะเบาลงเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
นะครับ
ครับครับเอาละครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณนะผอ.ครับ
ขอบคุณครับคุณผอ.ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่นะฮะ ขนาด 6.7 ริกเตอร์นะครับแต่ก็มีรายงานข่าวมานะครับว่าทางต่างประเทศเนี่ยนะครับเขามีการจับสัญญาณแผ่นดินไหวในครั้งนี้แล้วก็บอกว่าอาจจะแรงถึง 7 ริกเตอร์นะครับอยู่ลึกลงไปในพื้นดินเนี่ยประมาณสัก 10 กิโลเมตรซึ่งถ้าเรา ตามเรื่องข่าวแผ่นดินไหวมาตลอดแล้วก็จะรู้นะครับว่า
ครับ
ลึกลงไปใต้ผิวดิน 10 กิโลเมตรนี่เป็นระดับที่ไม่ลึกเลย
ครับ
นะฮะ
แล้วก็มีรายงานข่าวมาด้วยนะครับที่จังหวัดเชียงรายปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิต1คนเนื่องจากว่าถูกกำแพงเนี่ยนะครับทับเสียชีวิตชื่อว่าคุณหงคำปิงนะครับ
ครับ